สวัสดีครับทุกคนวันนี้มาพบกันอีกแล้วนะครับเพจครูฟุตบอลสอน ทรี ดี Printing จริงๆวันนี้เรามาหลายหัวข้อเรื่องเกี่ยวกับเครื่อง ทรี ดี Print นะครับเราไม่ได้มารีวิวเครื่องอะไรนะครับแต่ว่าเรามาเป็นการแนะนำเครื่องดีกว่านะครับเพราะว่าหลายๆคนก็มาถามว่าอยากให้แนะนำเครื่องหน่อยอะไรประมาณนี้นะครับซึ่ง ส่วนตัวผมเองเนี่ยก็ไม่ได้ใช้ทุกเครื่องปริ้นเราก็จะมารีวิวให้กับทุกคนก็ไม่ได้เป็นขนาดนั้นนะครับแต่ว่าถ้าจะให้แนะนำดูแนวโน้มของเครื่องแล้วก็ไอ้ที่มีขายในประเทศไทยด้วยเนี่ยก็เราสามารถมาคุยกันได้นะครับก็วันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมีรายชื่อที่เป็นที่นิยมณตอนนี้นะครับในประเทศไทยเนี่ยแล้วเราก็จะมาคุยกันนะครับผมต้องเกริ่นก่อนว่าคือว่าเครื่องปริ้นที่ผมจะมาแนะนำเนี่ยมันคือเป็นเครื่องที่ขายในประเทศไทยแล้วก็บางเครื่องก็คือได้ใช้แล้วกับตัวเองนะครับแล้วก็บางเครื่องเนี่ยก็ต้องบอกตรงๆว่ายังไม่เคยนะครับแต่ว่าก็มีคนรู้จักหรือว่าคนที่ใช้อยู่นะครับมันก็เลยสามารถมาแลกเปลี่ยนกันได้นั่นเองนะครับผมก็ต้องย้ำอีกทีนะครับว่าเราไม่ได้มารีวิวเครื่องนะครับแต่ว่าเรามาแนะนำเครื่องสำหรับผู้เริ่มต้นแล้วก็จะไม่ได้พูดข้อมูลอะไรที่มันซับซ้อนเลยนะครับแบบเอาให้เข้าใจง่ายที่สุดที่แบบว่าคนทั่วไปก็เข้าถึงได้นะครับผมเรากลับมาต่อนิดนึงว่าหลายคนมาถามให้แนะนำเครื่องนะผมก็ต้องแนะนำไปว่ามีงบประมาณเท่าไหร่จะนำไปใช้งานในด้านไหนอะไรเงี้ยมันก็ต้องดูเน้นใช้งานที่มีคุณภาพสูงเนี่ย แบบเป็นทางการหน่อยเนี่ยเราก็ต้องแนะนำอีกแบบหนึ่งนะครับมันก็เลย ขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายๆอย่างการที่เราจะมีเครื่องปริ้นสักเครื่องหนึ่งนั่นเองนะครับก็อย่างที่เคยเปรียบไปก็เหมือนแบบรถยนต์หรือว่าคอมพิวเตอร์เนี่ยมันก็คือ มันก็ต้องอยู่ ในเรื่องการใช้งานด้วยนะครับผม ผมจะเปิดรายชื่อของเครื่องที่ผม list มานะครับถ้าใคร เข้ามาดูนะครับแล้วก็สามารถเห็น แตกต่างจากนี้ได้นะครับแล้วก็มาแลกเปลี่ยนกันได้ว่าใช้เครื่องไหนอยู่แล้วข้อดีข้อเสียเป็นยังไงนะครับอันนี้แต่ว่าที่ผมแชร์ก็คือเป็นต้องบอกก่อนเลยว่ามันเป็นความเห็นส่วนตัวด้วยนะครับเป็นความเห็นส่วนตัว ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผมอันนี้มันเป็นแปดเครื่องเลยนะครับแปดเครื่องที่ ที่ผม list มานะครับก็ต้องย้ำอีกครั้งหนึ่งว่ามันเป็นความเห็นส่วนตัวเลยนะครับผมจะแบ่งเป็นสอง part นะครับก็คือ part แรกเนี่ยจะเป็นสำหรับผู้เริ่มต้นนะครับสำหรับผู้เริ่มต้นเลยแล้วก็ราคาเนี่ยประมาณ ไม่ถึงหมื่นนะครับแบบว่าประมาณ เจ็ดพัน แล้วกันนะครับแบบตีเลขกลมๆเลยแบบจะอยู่ในช่วงนี้ทั้งสี่เครื่องนี้แล้วจะเป็นจะเป็นแบบนี้เลยนะครับผมแล้วก็อีก สี่เครื่องข้างล่างเนี่ยก็จะเป็นในระดับที่คนใช้งาน advance ขึ้นมานิดนึง หรือว่ามีพื้นที่ในการปริ้นเนี่ยที่ใหญ่กว่านะครับ แล้วก็สามารถแบบรับงานปริ้นเป็นเรื่องเป็นราวได้เลยนะครับ มันจะไม่ใช่สำหรับผู้เริ่มต้นนะครับ ก็อันนี้ก็เลยแบบว่า เออลองมาดูในตลาดที่มีอยู่ตอนนี้นะครับอ่าประมาณนี้เราก็ต้องบอกก่อนเลยว่าวันนี้ที่มาแนะนำเนี่ยมันไม่ใช่เป็นเครื่องมีลายเส้นนะพูดง่ายๆว่าอันนี้มันเป็น Open Source ทั้งหมดเลย ก็หมายความว่าเราสามารถดัดแปลงได้ เราสามารถใช้อะไหล่ของที่อื่นมาใส่ได้ เราสามารถใช้วัสดุจากไหนก็ได้มาปริ้นได้ เราสามารถใช้ซอฟต์แวร์ slicer เนี่ยอันไหนก็ได้นะครับ ที่ที่สามารถสไลด์งานได้แล้วก็มาปริ้นได้ มันจะไม่ใช่แบบที่มีลายเส้นที่ที่จะต้องใช้ซอฟต์แวร์ของเขาใช้วัสดุของเขา แล้วก็ใช้เครื่องปริ้นของเขานะครับ แบบการ maintenance อะไรก็ต้องมีทีมงานของเขา อย่างนั้นก็คือเราไม่ได้พูดถึงตรงนั้น แต่ว่าเรามาพูดถึงตลาดที่มันใหญ่กว่าก็คือเครื่อง Open Source นะครับ หลักๆเนี่ยก็ถ้าให้เข้าใจง่ายก็คือเครื่องที่มาจากประเทศจีนแล้วก็เป็นที่ยอมรับกว้างขวางทั่วโลกเลยนะครับ ไม่ใช่แค่ในประเทศไทยแบบว่าในยูทูบเบอร์ของต่างประเทศเนี่ยก็ใช้เครื่องจากจีนเยอะเหมือนกันนะครับ แบบว่า ลองเข้าไปดูได้เลยนะครับแบบมันมันเป็นที่ที่นิยมมากสำหรับผู้เริ่มต้นนะครับ เราก็เลยคิดว่าวันนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึงเครื่องนี้กันนะครับ เครื่องประมาณนี้กัน ก็เครื่องอุตสาหกรรมหรือเครื่องที่มีลายเส้นโดยเฉพาะเนี่ยเราเราจะไม่พูดถึงนะครับนะหรืออาจจะพูดถึงในครั้งถัดไปนะครับ อันนี้ก็จะเป็นราคาค่อนข้างสูงอาจจะเป็นแบบเหมาะกับงานองค์กร เหมาะกับโรงเรียนใหญ่ๆ เช่น MakerBot Zotac หรือ Ultimaker หรืออะไรพวกนี้ที่มันมีแบรนด์ทั้งหลายนะครับ อันนี้ก็ เราไม่พูดถึงนะครับ แต่คราวนี้เราจะมาโฟกัสกันนะครับสี่เครื่องนี้ อ่าแปดเครื่องนี้นะครับสำหรับสี่เครื่องแรกสำหรับผู้เริ่มต้น แล้วก็ อ่าสี่เครื่องหลังเนี่ยสำหรับคนที่มีประสบการณ์มาแล้วนะครับผม ตามพี่สมชายถามมาว่า อ่าเราสามารถเปลี่ยนอะไหล่ข้ามแบรนด์ได้ไหมครับ ตัวอย่าง Nozzle อ๋อโอเคครับได้เลยครับ ก็อย่างที่เมื่อไลฟ์ครั้งที่แล้วพูดไปก็คือเป็นการอัปเกรดตัว Hot End หรือตัว Nozzle นะครับ ก็คือเราสามารถใช้แบรนด์จากยุโรปก็ได้ ถ้าเราต้องการเกรดคุณภาพนะครับ จาก เยอรมันจากอังกฤษหรืออเมริกานะครับ มาใช้กับเครื่องจีนได้เลยนะครับ ก็แบบนี้ครับเขาจะเรียก Open Source เราสามารถใช้อะไหล่จากไหนก็ได้ ใช้วัสดุจากไหนก็ได้มาเปลี่ยนในเครื่องของเรานะครับ ให้มันดีขึ้นนะครับผม เราไปเริ่มที่เครื่องแรกกันเลยนะครับ ก็คือหลายคนเนี่ยอาจจะได้ยินกันมานานนะครับ ก็คือเป็นเครื่องตระกูล Ender นะครับอ่านี่ผมอาจจะโฟกัสนิดนึง ตอนนี้มันมีเครื่อง Ender กับเครื่อง Biqu B1 นะครับ มันเป็นเหมือนมาแข่งกันเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะมาพูดว่าข้อดีข้อเสียของแต่ละเครื่องเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับอ่ะเดี๋ยวผมเปิดอีกเครื่องหนึ่งให้ดูด้วย อ่าแบบนี้นะครับผม ตอนนี้มันมีคนที่อยู่ในวงการเนี่ยครับเขาก็จะพูดว่า อ่าเครื่องนี้เป็นคู่แข่งกับ Ender อะไรประมาณนี้ ผมก็จะมาพูดแบบกว้างๆนะครับสำหรับมือใหม่เลยสำหรับคนที่เริ่มต้นนะครับ ก็คือว่า เอ่อไอ้สองเครื่องนี้มันแตกต่างกันยังไง แล้วก็หลายๆคนเนี่ยก็มีความเห็นนะครับ ผมก็จะไม่ได้มาบอกว่าเครื่องไหนดีกว่ากัน แต่ว่าอยากให้ทุกคนลองฟังแล้วก็ตัดสินใจเองอะไรประมาณนี้นะครับ พี่ทองอยู่ถามมาว่า ตัวเครื่องปริ้น ทรี ดี เราสามารถเปลี่ยนหัวเลเซอร์หรือหัว กัดอะคริลิกได้ทุกยี่ห้อไหมครับ อ่าได้ครับผม ผมมั่นใจเลยว่าได้ครับ ก็คือแต่ว่าการที่เราจะแบบ modify เครื่องขนาดที่แบบว่าจะไปตัดอะคริลิกได้หรือว่าเลเซอร์เนี่ย ผมว่ามันก็ต้อง แบบไม่ใช่แค่เปลี่ยนหัว hot end แต่ว่าเป็นเปลี่ยนหัวอีกแบบนึงเนี่ย มันก็จะต้องแบบว่า ติดตั้งอะไรใหม่ แบบติดตั้งในแกน X ใหม่หมดเลย อาจจะแบบต้องยุ่งยากนิดนึง แต่ถ้าใครชอบเป็น three in one นะฮะแบบว่าเป็น ซี เอ็น ซี ก็ได้เป็น Laser Cut ก็ได้เป็น three D Print ก็ได้เลย มันก็สามารถทำเองได้ แต่ว่าถ้าเครื่องที่ถ้าผมเห็นเนี่ยที่ว่าเปลี่ยนได้เลยเนี่ย มันก็มีอยู่นะครับ ถ้าเดี๋ยวเดี๋ยวลองนึกชื่อเหมือนกัน แต่ว่ามันราคาค่อนข้างสูงนะครับ เกือบห้าหมื่นเลยนะครับ มันชื่อแบรนด์อะไรสักอย่างเนี่ย เดี๋ยวผม ผมนึกก่อนนะครับพูดง่ายๆว่าเครื่องตอนนี้ทุกคนคิดว่าเครื่อง Biqu เนี่ยกระแสมันก็คือมาแรงมากหมายความว่าเมนบอร์ดของมันนะครับ ผู้ผลิตเครื่องนี้เขาเป็นผู้ผลิตเมนบอร์ดมาก่อนนะครับ แล้วเขาก็มาจับตลาดเครื่อง three D printer นะครับ แต่ว่าเครื่อง Ender สามเนี่ยมันผลิตเครื่อง three D Print อยู่แล้วนะครับ คือพูดง่ายๆว่า ไอตัวถ้าเปรียบเทียบเมนบอร์ดของ Ender สาม กับเครื่อง Biqu เนี่ย มันจะ เครื่อง Biqu จะดีกว่านั่นเอง อัปเกรดอะไรมากกว่านะครับ เครื่อง Ender สามเนี่ยมันก็จะแบบใช้งานได้เป็นรองนั่นเองนะครับ แต่ว่าหลายๆคนก็จะเชียร์เทไปทางเครื่อง Biqu นะครับ ไอ้สีชมพูตัวนี้นะครับ แต่ว่าพอไปถามคนที่ใช้งานจริงแล้วเนี่ยเขาบอกว่า อ่าถ้าเป็นผู้เริ่มต้นนะครับ ถ้าเป็นผู้เริ่มต้นเลยเนี่ย มันก็จะใช้งานค่อนข้างซับซ้อนกว่านะครับ แต่ว่าเครื่อง Ender อาจจะเมนบอร์ดสู้ไม่เท่า แต่ว่า มีการใช้งานเมนูของ Display จอ Display เนี่ย มันจะใช้งานง่ายกว่าแบบว่ากดง่ายกว่า ไอ้ Biqu เนี่ยมันเป็นจอทัชสกรีน แต่ว่าตัว Ender สามเนี่ยหมุนๆเอานะครับ มันก็จะเลือกง่ายกว่า เข้าใจง่ายกว่าอะไรประมาณนี้นะครับ แล้ว ส่วนตัวผมก็เคยใช้เครื่อง Ender สาม มาแล้วนะครับ เออ มัน มันก็แบบใช้ง่ายจริงๆนะครับ ใช้ง่ายจริงๆ แต่ว่า เครื่อง Biqu เนี่ยจริงๆก็ยังไม่เคยลองใช้นะครับ แต่ว่าก็ก็เป็นแผนในอนาคตจะซื้อมาเร็วๆนี้เหมือนกันนะครับ ลองมาใช้ดูเหมือนกัน แต่คราวนี้มันก็เลยเป็นข้อเปรียบเทียบที่อ่าเครื่องดีกว่า แต่ว่ามันอาจจะไม่เหมาะกับผู้เริ่มต้นอะไรประมาณนี้นะครับ แต่ว่าเครื่อง Ender สาม เนี่ยอ่าแบบเป็นงาน hobby เป็นงานแบบปริ้นทั่วๆไป มันไม่ได้มีขั้นตอนอะไรซับซ้อนเลย อย่างตัวตัว Biqu เนี่ยมันมีหัวฉีดให้เปลี่ยนเป็น Direct Drive ด้วย แล้วก็เปลี่ยนแบบ อะไรหลายแบบเหมือนกันนะครับถ้าใครถ้าใครชอบแบบเริ่มต้นเราเครื่องดีไปเลยอันนี้ก็เหมาะเหมือนกันนะครับแต่ว่าถ้าใครแบบเน้นง่ายๆอย่างข้อดีของ Ender สาม ก็คือจะเป็นอะไหล่ที่มีเนี่ยมันก็จะแบบเยอะกว่าแบบเป็นที่นิยมมากกว่าเป็นเครื่องตลาดในประเทศไทยนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าเครื่อง Biqu เนี่ยอาจจะเพิ่งมาเมื่อช่วงต้นปีที่ผ่านมานะครับมันก็มีมีคนเริ่มใช้เยอะขึ้นปัญหาหรือว่าการพิมพ์มันก็ยังไม่ได้เป็นที่แพร่หลายเท่ากับเครื่อง Ender สาม นะครับจริงๆมัน มันแบบสูสีกันมากนะครับอันนี้ก็ลองไปตัดสินใจกันดูนะครับคือส่วนตัวผมเนี่ยคิดว่ามันก็ไม่ได้แตกต่างกันขนาดนั้นผมก็เลยแนะนำแบบนี้ว่าถ้าเราชอบอันไหนเนี่ยเราก็เลือกอันนั้นเลยดีกว่าอันนี้เครื่อง Biqu แล้วก็เครื่อง Ender สามนะที่ที่มาแรงที่สุดในตอนนี้เลยนะครับผมเครื่องลักษณะแบบนี้คล้ายๆกันที่แบบว่าฐานพิมพ์เนี่ยมันขยับได้แล้วก็เป็นเครื่องแบบแนวรูปแบบนี้มันก็จะมีอีกสองเครื่องที่ผมก็อยากจะแนะนำเหมือนกันมันก็มีคนใช้งานเหมือนกันนะครับก็คืออันนี้ก็เป็นเครื่อง Anet ที่ถ้าสำหรับผู้เริ่มต้นเนี่ยมันก็จะเป็นลักษณะคล้ายกันเลยถ้าใคร เพิ่งเข้ามาในวงการ ทรี ดี นะครับแบบแบบเอ้ยมัน มันแยกไม่ออกว่าเออเครื่องนี้มันต่างกันยังไงแล้วก็หน้าตาลักษณะคล้ายกันเลยแล้วก็หลักการ เอฟ ดี เอ็ม เหมือนกันเลยแบบว่าไม่ใช่เป็นเครื่องเรซินอะไรนะครับแบบมีมันเหมือนมันแทบจะเหมือนกันเลยนะครับแบบอันนี้ก็เพื่อนผมเนี่ยเขาใช้ในโรงงานของเขาเลยนะครับซึ่ง ก็ออกมาพอดูคุณภาพงานมันก็ออกมาดีนะหลายคนก็แบบว่า พูดถึง Anet ว่าเออมันอาจจะ ถ้าจะซื้อ Anet ไปซื้อ Ender สาม ดีกว่าไหมอะไรเงี้ยอันนี้ก็ผมก็คิดว่าเครื่องนี้มันก็ใช้ดีเหมือนกันนะก็คือ Anet เนี่ยก็เป็นเครื่องที่น่าสนใจนะครับแล้วก็อีกเครื่องนึงเนี่ยก็เป็น Hornet นะครับอ่าเป็นสีเหลืองแบบนี้นะครับก็ เนี่ยเห็นไหมครับมันเป็นเครื่องที่ลักษณะเหมือนกันเลยถ้าช่วงราคาหรือว่าพื้นที่การปริ้นอะไรนะครับวัสดุที่ใช้ได้กับเครื่องเนี่ยไอ้สี่เครื่องเนี้ยที่ผมบอกไปมันคือเขาเรียกว่า segment เดียวกันเลยเป็นสำหรับผู้เริ่มต้นนะน่าใช้ทุกเครื่องนะครับแต่ว่าถ้าการรีวิวเนี่ย ตัวผมเองก็ยังไม่เคยใช้นะครับแต่ว่า เรียกว่าถ้าแนะนำเครื่องเนี่ยมันก็จะเป็นประมาณนี้นั่นเองนะครับแบบว่ามี Ender สาม Biqu Anet แล้วก็ Hornet นี่นะครับแบบลองไปหาข้อมูลเพิ่มนะครับอันนี้ก็ผมก็แนะนำทั้งสี่เครื่องเลยนะครับสี่เครื่องนี้มันมีขายในไทย มาแล้วนะครับก็ ลองไปตัดสินใจดูนะครับแต่ถ้าใครชอบเครื่องไหนก็พิมพ์บอกมาได้นะครับผมผมจะได้แบบเออเป็นมีฐานข้อมูลดูว่าคนส่วนใหญ่ใช้เครื่องไหนกันนะครับผมประมาณนี้ ที่ผมมาแชร์เพราะว่าคือหลักการมัน มันเป็น เอฟ ดี เอ็ม เหมือนกันนะครับแล้วก็มันสามารถใช้วัสดุอ่า พี แอล เอ อ่า เอ บี เอส อ่า พี เอช จี หรือว่าตัว ที พี ยู ได้นะครับก็คือเป็นมาตรฐานทั่วๆไปแล้วก็แน่นอนครับว่ามันเหมาะกับเริ่มต้นนะครับแล้วก็ปัญหาที่ใช้หรือว่าอะไหล่ที่ต้องเปลี่ยนเนี่ยมันก็มีคนใช้มาแล้วในประเทศไทยนะครับเราไม่ใช่เป็นมือใหม่เป็นคนแรกในไทยที่ใช้แล้วก็เลนส์ราคาเนี่ยพอๆกันนะครับอาจจะแพงกว่าถูกกว่าไม่เท่าไหร่นะครับมันก็อยู่ในเลนส์เดียวกันนั่นเองนะครับอ่ะสี่เครื่องข้างล่างเนี่ยมันจะเป็นเครื่องที่ ผมคิดว่าถ้าให้ผมแนะนำเนี่ยก็คือ เหมือนคนที่จะต้องใช้เครื่องมาแล้วเจอปัญหามันมาแล้วได้หลักการอะไรมันมาบ้างแล้วนะครับ ซึ่งเครื่องไอ ข้างล่างเนี่ยครับคือ Ender หก เนี่ยหรือว่า ซี อาร์ สิบ หรือว่า Chiron หรือว่า Voron อะไรเนี่ยที่ข้างล่างเห็นนะครับ มันคือเป็นเครื่องที่ค่อนข้าง advance อย่าง Voron เนี่ย ถ้าใครไม่ใช่มาสายแบบ maker เลยว่าประกอบชุด kit อะไรได้เองแบบประกอบเองทั้งหมดเลยเนี่ย มันก็จะค่อนข้างยากขนาดตัวผมเองเออเอาเครื่องที่สำเร็จรูปมาใช้ดีกว่านะครับ อย่าง Ender หก เนี่ยน่าจะเหมาะกว่านะครับ แล้วก็ ไอ้เครื่องข้างล่างเนี่ยที่มันแตกต่างกับข้างบนก็คือจะ มีพื้นที่ในการปริ้นเนี่ยที่ใหญ่กว่านั่นเองนะครับแบบว่า อย่าง Ender หก เนี่ยก็ สามารถพิมพ์งานที่ระดับแบบ สามสิบ เซน สี่สิบ เซนได้สบายเลยนะครับ หรือว่า Chiron ก็ตามนะครับ แบบว่า สี่สิบ เซนเนี่ยแบบสบายๆเลยนะครับผม แล้วก็วัสดุที่ใช้อาจจะมีการใช้ตัวคาร์บอนไฟเบอร์ได้อะไรประมาณนี้นะครับ ถ้าเราอัปเกรดแล้วก็ตัวที่ มีคนไทยกลุ่มผู้ใช้งานเนี่ยเขาก็ใช้เครื่องนี้บ่อยนะครับ แล้วก็ ผมก็อยากจะมาแนะนำเหมือนกันถ้า เริ่มต้นด้วยสี่เครื่องข้างล่างเลยก็ไม่มีปัญหานะครับ แต่อาจจะมันยุ่งยากคือคือปัญหาที่ผมเจอเพราะว่า พอคนไปเริ่มต้นเครื่อง Ender หก เนี่ย ส่วนใหญ่แบบ มันเพิ่มเงินอีกประมาณหมื่นกว่าบาทอะไรเงี้ยครับ แต่ส่วนใหญ่ที่ผมเจอเนี่ยจะแบบว่าใช้ไปได้ สองสาม เดือน แล้วก็แบบขายเครื่องทิ้ง พอมันไม่ตอบโจทย์การใช้งานตั้งแต่แรกเหมือนเราไม่ได้ซื้อเครื่องตรงความต้องการของเราเนี่ย มันปัญหาเนี้ยก็มีค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับ เราผมก็เลยแบบเอออยากจะแบบ ถ้าเริ่มต้นก็ควรใช้เครื่องที่มันใช้ใช้งานง่ายดูแลรักษาง่าย แล้วก็แบบไม่ค่อยยุ่งยากแบบเจอปัญหาอะไรก็สามารถแก้ไขได้เบื้องต้นเลยอะไรแบบนี้นะครับอืม บางคนเนี่ยที่ถามผมเนี่ยคือต้องบอกก่อนเลยว่าผมไม่ใช่เป็นนักรีวิวที่เก่งอะไรนะครับ แต่ว่า คนจะมาถามผมในเรื่องของการที่นำไปใช้งานอะไรนะครับ ยกตัวอย่างเช่น Print เพชร G ได้แล้วก็ นำไปเป็น prototype อะไรเงี้ยครับ คือผมก็แค่แนะนำว่าเอออย่าง Ender สาม อ่า วี สอง เนี่ยก็น่าจะพอแล้วนะครับอ่าหรือว่าบางคนอยากจะปริ้นแค่ พี แอล เอ ปริ้นไปเป็นของเล่นให้ลูกอะไรประมาณนี้นะครับโหลดไฟล์จาก Thingiverse มาอยากจะลบโลโก้ของเขาออก แล้วก็ใส่โลโก้ตัวเองไป แล้วก็ปริ้นอะไรประมาณนี้ครับแบบถ้ามันง่ายๆแบบนี้ เราก็น่าจะเลือกเครื่องที่มันแบบดูแลง่าย ไม่ได้จำเป็นจะต้องความละเอียดคุณภาพดีอะไรขนาดนั้น เพื่อไปขายหรืออะไรอย่างเงี้ยนะอ่าแล้วก็ลืมบอกไปนิดนึงว่าไอ้เครื่องตระกูล Ender เนี่ยมันก็มี แยกย่อยไปอีก ผมก็คิดว่าน่าจะ มาพูดใน อ่าไลฟ์ครั้งถัดไปนะครับว่า ความแตกต่างของ เครื่องแต่ละรุ่นเนี่ยนะครับ อันนี้ก็คือ อ่าผมก็ list มา ว่า อย่างหลายคนเนี่ยเจอว่าเครื่อง Ender สามเนี่ยแต่ว่าทำไมมันมีหลายรุ่นจังเลย มีทั้ง Ender สาม Ender สาม Max Ender สาม Pro Ender สาม วี สอง เวอร์ชันสองนะครับอย่างเครื่อง Ender ห้าเนี่ยก็ก็มีเครื่อง Ender ห้า Pro เครื่อง Ender ห้า Plus อีกอ่ะแบบ มันอารมณ์เหมือนประมาณรุ่น iPhone เลยครับแบบ iPhone สิบสอง iPhone สิบสอง mini iPhone สิบสอง Max อะไรแบบมันเยอะไปหมด อย่างเครื่องอย่างเครื่อง Ender หกเนี่ยก็อาจจะอาจจะมีรุ่นเดียวก่อนนะครับ แล้วก็คิดว่าน่าจะมีหลายรุ่นตามมานะครับ คือ ถ้าไอถ้าเรามาคุยเรื่อง รุ่นของมันรุ่นย่อยของมันเนี่ย ผมก็คิดว่าน่าจะแบบทำเป็นอีกไลฟ์นึงเลยนะมาเทียบอ่าแบบแผ่นรองว่าเป็นแม่เหล็กหรือเปล่าแบบ power supply ใช้แบบไหน เมนบอร์ดใช้ไหนอันเนี้ยอันนั้นคือแบบน่าจะลงลึกไปนะครับ แต่ว่าอันนี้ก็มาพูดคร่าวๆว่า ถ้าให้แบบให้คนทั่วไป get เลยก็ให้เปรียบเทียบเหมือน iPhone สิบสองว่ามันเหมือนกันแต่ว่ามีอะไร detail ต่างๆ เล็กๆน้อยๆที่แตกต่างกันนั่นเองนะครับ มันก็เป็นลูกเล่นของบริษัทของเขา แต่ว่าไอ้เรื่องประเด็นเนี้ยก็คิดว่าน่าจะแบบแยกออกมาอีกคลิปหนึ่งอีกไลฟ์หนึ่งเลยนะครับ แต่ว่าจะบอกว่าเออ ไอ้ตระกูล Ender สาม ก็จริงแต่ว่ามันมีหลายอย่าง แล้วก็เครื่อง Biqu ก็มีหลายแยกไปอีก Anet ก็มีแยกไปอีก ก็เหมือนกันเลยไอ Hornet ก็แยกไปอีกเหมือนกันคุณชิวการถามมาว่านะครับ ก็ควรซื้อจากร้านที่มีหน้าร้านหรือซื้อออนไลน์มาประกอบเองคะอ๋อคือไอ้คำถามเนี้ยครับมันเอ่อผมเจอเจอมาบ่อยมากนะครับ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยส่วนใหญ่การซื้อเครื่องเนี่ยมันจะเป็นแบบว่าซื้อผ่าน Shopee หรือ Lazada เป็นส่วนใหญ่นะครับ แต่ถ้าใคร ซื้อ อ่าหน้าร้านเลยเนี่ยผมแทบจะไม่ค่อยเจอแล้ว บางคนเนี่ยก็คือมาประกอบเองนะครับ มันก็มีปัญหาต้องเซตค่าเบื้องต้นอย่างต้อง calibrate เครื่องต้องประกอบนะครับ อย่างบางคนเนี่ยใส่น็อตใส่สปริงไม่แน่น ขันไม่แน่น สายพานก็ อาจจะแบบใส่ แบบไม่แบบกลับด้านกันอย่างเงี้ยครับ เครื่องมันก็ error ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นจุดที่เนี่ยถ้าเราถ้าเราใช้เครื่องที่มันเริ่มต้นมันก็จะแบบมีคนที่เจอปัญหาเดียวกับเราเยอะกว่านั่นเองนะครับแบบ แน่นอนว่า อ่าซื้อจากร้านเนี่ยมันแทบจะไม่มีนะครับ แล้วยิ่งช่วงโควิดด้วยก็เลยแบบ ไม่ค่อยเห็นเลยนะครับ ตั้งตั้งแต่ ต้นปีมาไม่เคยเห็น ใครที่ซื้อเครื่องจากร้านเลยนะส่วนใหญ่ก็จะเป็นออนไลน์นะครับผมพี่ทองอยู่ถามมาว่ามือใหม่แบบผมเนี่ย แนะนำเครื่องรุ่นไหนดีครับ ส่วน ตัวใจไป Ender ครับอ๋อ <laughs> จริงๆผมก็แนะนำ Ender นะครับ เพราะว่าหนึ่งแล้วก็คือผมใช้เครื่องนี้อยู่นะครับ แล้วก็ในอนาคตเนี่ยผมก็ มีแผนนะครับที่จะซื้อเครื่อง Ender สาม วี สอง เนี่ยครับ แล้วก็ Biqu B1 มาด้วยเลยสองเครื่องนี้นะครับ พี่พี่ทองอยู่สนใจ Ender หก ไปเลยไหมครับ เอ่อ Ender หก ตอนนี้ราคาก็ลดลงมา จาก ที่ผมจำได้ที่เราคุยกัน ตอนนั้นมันก็หมื่น น่าจะหมื่นเจ็ดห้าร้อยนะครับ แต่ตอนนี้น่าจะเหลือแบบ ลงมาหมื่นห้าแล้วอะไรประมาณเนี้ยครับ อืม ไม่รู้ว่า ไม่รู้ว่า ช่วงโควิดอะไรหรือเปล่านะครับแบบ เออ ราคาก็ลดลงมาแล้ว พอเช็คหลายเจ้าหรือว่าเช็ค เออ ราคามันก็พอๆกันนะครับ ทีแรกสนใจเครื่องรุ่นนี้ แต่ราคาสูงมากครับ Ender ซี พี ศูนย์ หนึ่ง เอฟ ดี เอ็ม อ่า อ่าครับ ผมเคยเจออยู่ อ่ะ เดี๋ยวผม ผม เปิดรูป หน้าตาแบบนี้ใช่ไหมครับ พี่ พี่ทองอยู่ เครื่องนี้ต้องบอกตรงๆเลยคือผมยังไม่เคยเห็นใครใช้นะครับ แต่ถ้าใครใช้แล้วเป็นยังไงก็ บอกได้นะครับ อ่า แต่ถ้า ถ้าเป็นของ Creality นี่ผมก็รู้สึก ชอบส่วนตัวนะครับ อ่า ครับ พี่สมชายพิมพ์มาว่าผมซื้อหน้าร้าน Ender สาม ที่โคราชเขาประกอบให้เสร็จเลย อ๋อ คือเขาส่งมาทั้งเครื่องเลยใช่ไหมครับ คืออย่างนั้นมันก็มีครับ แต่ว่า พอผมลองถามหลายๆคนเนี่ย การขนส่งเครื่องที่ประกอบเสร็จแล้วเนี่ย มันก็สำหรับเครื่องอาจจะพังเร็ว หรือว่าอาจจะแบบว่าถูก กระแทกมาอะไรเงี้ยครับ คือคน คนส่งอาจจะไม่รู้ว่ามันมีเครื่องปริ้นอยู่นะครับ แบบมันต้องระมัดระวังมากอะไรประมาณนี้นะครับ คือจริงๆผมก็คิดว่า ถ้าเกิดว่าอุตสาหกรรม อีคอมเมิร์ซ นะซื้อของออนไลน์ผ่าน Shopee Lazada อะไรพวกนี้แบบอย่างแฟลชหรือ Kerry หรืออะไรเนี่ย น่าจะมีบริการพิเศษที่ส่งเครื่องปริ้นโดยเฉพาะนะ เป็นเหมือน วี ไอ พี นิดนึงอะไรเงี้ย แล้วก็ถ้าเราจะส่งเครื่องไปซ่อมจากที่ไหนไปที่ร้านเนี่ย ก็น่าจะมีบริการแบบนี้ว่าจะต้องระมัดระวังเป็นพิเศษ น่าจะตอบโจทย์คนที่ใช้เครื่อง มันไม่ใช่ผลิตภัณฑ์ทั่วไปที่โยนได้แบบแค่ calibrate แกน X แกน Y เอียงนิดนึงมันก็ error แล้วปริ้นระยะยาวมันก็แบบไม่ได้แล้วอะไรเงี้ยครับ พี่ทองอยู่อ๋อใช่ครับ ทำได้สามอย่าง ปริ้นกัดเลเซอร์ครับ อ๋อ จริงๆมันเหมือนกับเครื่องของเครื่อง Snap Maker นั่นเอง ก็สามารถทำได้ทั้ง เลเซอร์ ทรี ดี Print แล้วก็ ซี เอ็น ซี นะครับ อันนี้ก็น่าสนใจนะครับ ในอนาคตอาจจะได้ใช้ <laughs> ผมก็คิดว่าในอนาคตถ้าเกิดว่างาน ทรี ดี Printing เนี่ยมันทำลายข้อจำกัดหลายๆอย่าง งานที่คนไทยรู้จักมากขึ้น เราสามารถ print prototype เยอะมากขึ้น การส่งไฟล์ดิจิตอล ทรี ดี อะไรมากขึ้น megatrend ต่อๆไปเนี่ย เราก็สามารถเอออาจจะเห็น ทรี ดี Printing ที่ไม่ได้ใช้ได้หัวเดียว แต่ว่าอาจจะใช้ได้หลายหัวแบบนี้นะครับ ไอ้สี่เครื่องข้างล่างเนี่ยอาจจะพูดในไลน์นี้ไม่ทันนะครับ อาจจะมาต่อในไลน์ต่อไปไลน์นี้ผมอยากให้มันเป็นแบบผู้เริ่มต้นดีกว่า มันจะไม่เกินแบบสี่เครื่องนี้ที่ใช้บ่อยมากนะครับ ในเดือน มิถุนาเนี่ยผมก็อยากจะพูดเรื่องการนำ ทรี ดี Printing ไปประยุกต์จริงๆ ว่ามันจะประยุกต์กับอะไรได้บ้างนะครับ ให้คนเห็นภาพ ปริ้นวุ้นแม่พิมพ์สามมิติ การทำแม่พิมพ์ซิลิโคน ก็ไม่รู้ว่า แต่ละคนสนใจอะไรอย่างนี้หรือเปล่านะครับก็อาจจะลองดูจริงๆผมอาจจะทำคอนเทนต์ที่อยากให้แมสให้ถึงกับคนมากขึ้นว่าแบบเออเห็นแล้วเก็ตเลยว่ามันคืออะไรตอนนี้ก็มีคนถาม ทรี ดี Printing เนี่ยมาเยอะขึ้นเหมือนกันนะครับแล้วผมก็พยายามจะอธิบายให้มันง่ายที่สุดนะครับสุดท้ายนะครับใน YouTube ของเราเนี่ยจะครบร้อย Subscribe แล้วนะครับก็ขอบคุณมากเลยนะครับแล้วก็ ใน แฟนเพจของเรา Facebook นะครับก็ห้าร้อยคนแล้วนะครับห้าร้อยคนแล้ว มาพบกันทุกวันเสาร์สองทุ่มตรงนะครับสุดท้ายนี้นะครับผมก็อยากให้คนไทยเนี่ยได้ รู้จักแล้วก็ใช้ประโยชน์จาก ทรี ดี Printing นะครับแล้วก็ มาพบกันอีกครั้งในสัปดาห์หน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม